จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่กับคุณหมอชินนะคะ กินน้ำเยอะๆจะช่วยล้างสารพิษในร่างกายได้
จริงครับ เพราะว่าการดื่มน้ำที่เพียงพอจะช่วยบำรุงรักษาไตนะครับ ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญในการกรองของเสีย
กินแอปเปิลทุกวันป้องกันมะเร็งได้
เรามีหลักฐานว่าแอปเปิลดีต่อสุขภาพ และแอปเปิลมีสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ยังแนะนำให้กินสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเพียงพอหลากหลายในผลไม้หลาย ๆ ชนิดรวมทั้งผักด้วยนะครับ
วิตามินซีช่วยป้องกันหวัดได้เสมอ
จริงบางส่วนครับ วิตามินซีมีผลเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำให้เจ็บป่วยน้อยลง แต่การกินวิตามินซีเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถป้องกันหวัดได้เสมอไป จำเป็นต้องรักษาสุขภาพแบบองค์รวมนะครับ
การนอนดึกบ่อยทำให้อ้วนง่ายกว่าแม้กินเท่าเดิม
จริงครับ เนื่องจากว่าการนอนดึกจะทำให้ร่างกายมีการหลั่งฮอร์โมนความเครียดนะครับ ซึ่งทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ยลดลง หรือระบบเผาผลาญพัง และการนอนดึกก็จะยิ่งหิวบ่อย เพราะว่าฮอร์โมนความหิวเนี่ยก็จะถูกกระตุ้นเยอะนะครับ ดังนั้นคนที่นอนดึกก็จะมีโอกาสอ้วนง่าย แล้วก็อ้วนเยอะกว่าคนที่นอนเพียงพอครับ ดังนั้นนะครับ สรุปว่าอย่าเชื่อทุกอย่างที่ได้ยินนะครับ ควรจะต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์จากงานวิจัยด้วยนะครับ